สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชดาพรพัฒน์บางซื่อค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ค่ะ
ผมนายชานุกาญจโนภาสครับ จากสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์
สวัสดีครับ ธนายุทธปากไกสงครับ เรียนสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์
เคสที่ทีม Cs61 เลือกนะคะ คือเคสบจก.สหสยามโลหะภัณฑ์ 1995 ค่ะ โดยกิจการนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตตาข่ายเหล็กค่ะ เช่นตาข่ายแรงดึงสูง ตาข่ายทอ ตาข่ายสาน เป็นต้นค่ะ โดยกิจการมักมีปัญหาลวดหนามที่ผลิตมามีหนามไม่สม่ำเสมอ และนี่คือภาพ Dataset ตัวอย่างของลวดที่มีหนามไม่สม่ำเสมอค่ะ เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น มีการใช้ AI ในการฝึกฝนตัวแบบ เพื่อนำตัวแบบไปตรวจจับลวดหนามที่มีหนามไม่สม่ำเสมอ โดยนำ Dataset เข้าสู่โปรแกรม Labeling ผ่านการเทรนด้วยโมเดลต่างๆ เพื่อนำไปใช้ตรวจจับลวดหนาม โดยมีการประเมินความแม่นยำ โดยเก็บตัวเลขเป็นสถิติค่ะ มีการติดตั้งกล้อง web camera ที่เครื่องผลิตลวดหนาม สกัดข้อมูลรูปภาพของลวดหนามผ่านบอร์ด ตรวจจับลวดหนามด้วยตัวแบบที่ถูกฝึกมาแล้วล่วงหน้า วัตถุที่ถูกตรวจจับจะแสดงไปยังแดชบอร์ด โดยแสดงค่าความไม่สมบูรณ์และความไม่สม่ำเสมอ โดยหน้าจอจะแสดงวัตถุที่ถูกตรวจจับ โดย Fitful Buff คือความไม่สม่ำเสมอของลวด และ Anomaly Buff คือความไม่สมบูรณ์ของหนามค่ะ ตัวอย่างแดชบอร์ดแสดงผลการตรวจจับลวดหนามเป็นรายวันค่ะ ผลลัพธ์หลังจากใช้เครื่องตรวจจับลวดหนามนะคะ 1. ช่วยลดความสูญเปล่าในการผลิตค่ะ เพราะสามารถนำลวดที่ไม่สมบูรณ์ไปซ่อมแซมได้ทันค่ะ 2. ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า 3. ช่วยลดต้นทุนการเกิดของเสียค่ะ
อยากเห็นการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ในประเทศไทยเป็นอย่างไรครับ ในความคิดเห็นของผมนะครับ ผมอยากให้แสดงถึงศักยภาพของประเทศไทยครับที่พร้อมจะขับเคลื่อนไปสู่สังคมปัญญาประดิษฐ์ ที่เกิดจากองค์กรทั้งทางภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคการศึกษาครับ และเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างระบบนิเวศปัญญาประดิษฐ์ของประเทศไทย